สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ได้นึ่งปลาไนแซ่บๆครับพี่น้องเนาะพี่สาวเพิ่นได้มาจากตลาดนอนน้ำจิ้มแจ่ว เผ็ดๆเปรี้ยวๆขั้นแรกก็ล้างทำความสะอาดดีๆครับ ล้างปลาไนทำความสะอาดดีๆปลาไนไข่โอ้พี่น้องเนาะ นะครับไข่เต็มท้องเลย นะครับมื้อนี้เมนูล้างตู้เย็นครับมี รากผักชีกระเทียมตำแล้วก็ นะ โขลกแล้วก็นำมา หมักนะครับใส่ซอสหอยใส่น้ำปลา ต่างๆนะครับ นะพอหมักปลาเรียบร้อยอ่านะครับ ขึ้นฉ่ายกับเหลืองจักหน่อยเพราะว่าซื้อมาโดนแล้วพี่น้อง นะครับใส่แต่ไข่ลงไปในซึ่งเนาะ นะครับขึ้นฉ่ายร่องแล้วก็ใส่ปลาลงไป ใส่ปลาลงไปก็พอห่อนไปสักพักก็ใส่ นางรักหรือผักอีตูผักอีตูแล้วก็ นี่นะครับขึ้นฉ่ายพี่น้องหอมๆนะครับผักมีซ้ำนี้มื้อนี้นะฮะเมนูล้างตู้เย็นพี่น้องง่ายๆนะครับพอหนึ่งไป จะ มันเปิดซึ่ง เช็คว่าเอปลาสุกหรือยัง นะครับถ้ายังก็ ปิดฝาไว้สักก่อน นะครับปิดฝาไว้สักก่อนหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้องก็ได้กินแล้วเนาะ นะครับ รอบนี้ปลาสุกเรียบร้อยครับโอ้ยไข่ทะลักเลยพี่น้องครับ นะฮะไข่หลายอีหลีครับพี่น้องเรียบร้อยครับนี่ฮะหนึ่งปลาจิ้มแจ่ว แซ่บหลายครับพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ